ยา ดูหน้าตาคนติดยาสิอีประสาท เอาพูดตรงๆนะ เอางี้ น้องไม่ต้องถือกล่องลูกส่งไปเรื่อยๆเหมือนลูกบอลให้เขาส่งกันเองแล้วเขาหยอกกันเองเพราะคนข้างในอยากจะได้อีกลูกมาฟังเจ๊สิ ลูกเตรียมตัวเต้นลูกส่งกล่องไปเรื่อยๆส่งต่อๆไป ดิฉันไม่ได้ติดยาแต่จริงๆขอสารภาพม็อบในที่เขาเขาด่าว่าติดยาดิฉันขอยอมรับดิฉันคนเดียวคุณไม่ได้ติดดิฉันน่ะติดยาจริงๆนะคะ
ติดยาอะไรครับ
ยาคุม เพราะทุกวันนี้ แฟนก็สะกิดทุกคืนดิฉันก็ต้องคุมทุกคืน
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหมอนี่เริ่มจับไมค์แล้วเหรอ หมอจะสู้เจ๊ว่างั้น เจ๊เป็นครูนะหมอเป็นนักแสดงหมอจะสู้นะ
เดี๋ยวลองถามถามทุกคนดีกว่าครับว่าตอนนี้เหลือค่าครูไหมครับ
และคราบครูมันเป็นเปลือกไม่ใช่หรอ
นี่ไง
คุณต้องการเปลือกดิฉันหรือแก่นดิฉัน เพราะฉะนั้น หญิงลีเตรียมตัวแดนเซอร์เตรียมตัวหมอ acting ลีลาให้เป็นพระเอก music เจ๊จะยอมเป็นเหรอว่านางเอก music
ใช้เดี๋ยวเดี๋ยวใช้คำว่ายอมเหรอครับ
นี่เจ๊ก็เลือกได้วันก่อนเจมส์จีโทรมาเจ๊ยังไม่ไม่ไม่ไปด้วยเจ๊ฉันใส่ บอกว่าสิบสามพี่พี่พี่ดาวมีนะเจมส์จีอยู่กองถ่ายไปสิบสามนี่ฉันจะออกมาเดิน
โอ้โห โอ้โหงั้นผมให้คิวเจมส์จีก่อนแล้วกัน
อสุจิมานี่เร็ว
เอ้ยเดี๋ยวคุณดาวเรียกผมว่าอะไรนะ
อสุจิ โอ๊ยเหมือนดาวหอเป็นผัก โอ๊ยมันเป็นผัก เฮ้ย หากินกันง่ายๆเหรอ ถามว่าฉันกลัวภาพลักษณ์ภาพพจน์เหรอไม่กลัวแล้วชั่วโมงนี้ขายตัวก็เอาวะ เพราะขายตัวดีกว่าไอ้พวกขายชาติ นี่ศิลปากรยังไงเนี่ยสนใจนักไป วันนี้ได้เป็นเมียศิลปากรแล้ววันนี้ เอาขอใจแลกเบอร์โทรเตรียมตัว คุณผู้ชมทำอะไรคะเป่านกหวีดมือตบและเต้น
ลุกเลยได้นะครับลุกได้เลยนะฮะ
ลุกได้ลุก ใครเต้นขอให้รักชาติยิ่งชีพ นั่งเต้นก็ได้ยืนเต้นก็ได้เตรียมตัว เตรียมตัวนะ
เดี๋ยวกล่องบริจาคมาด้านหน้าเวทีก็ได้ครับเดี๋ยวส่งเงินต่อๆกันมานะครับ
เออส่งเงินก็เออเอาเอาไงก็ได้อะ
ดีกว่าดีกว่า
ถ้าเห็นดาวบนเวทีอื่นเราบอกว่าเอ๊ะทำไมวันก่อนเซ็นทรัลชิดลมคุณมันมากดาวต้องประพฤติตัวนิดนึงนะคะ เพราะลูกสาวกำนันกลัวโดนพ่อดุ ว่าแรดเกิน แต่มีคนที่แรดกว่าดาวนะชอบออกทีวีแล้วร้องไห้และสะบัดบ๊อบใส่อะ
ใครอะครับใครอะครับ
เอ่อ
พี่ดาวพูดถึงใครครับ
อยากรู้ว่าพูดถึงใครพี่ดาวจะร้องเพลงให้พี่ต่ายเอาป่ะ
เอาได้ครับ
เพลงนี้จะหมายถึงไม่รู้นะ มีนิทานนมนานกาเลปูนาขาเกตัวใหญ่ซะไม่มี เอามือไปจับมันก็งับทันทีจะทำยังไงเอาไม้ไล่ตี ตีก็ตีไม่ถูก ไม่ตั้งใจตี ปูมีขามากมายแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี ปูมีมันข้างตัวแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี โอเค เอาหญิงลีรอนานแล้วเตรียมตัวหญิงลี่เป็นตัวแทนไม่ร้องนะ lip sync และ acting แล้วก็เต้นมาเลย
เอาช่วยคุณครูหน่อยแล้วครับ เอาตบมือช่วยกันครับเร็ว เสียงนกหวีดเสียงนกหวีดหายไปไหนเสียงนกหวีดหน่อยแล้ว แต่แต่แต่ไว้รอ แต่
ดาวท้องแล้ว ดาวท้องแล้ว เอ้า อีกเพลงก่อนกูจะกลับเพลง
เดี๋ยวดาวท้องถ้าดาวเต้นขนาดนี้ดาวน่าจะแท้งได้แล้ว
เฮ้ย ถ้าทางหน่วยก้านดีเดี๋ยวขอเชิญเวทีสุวรรณนะ อ่ะก่อนที่ดาวจะกลับไปเวทีราชประสงค์กับสุวรรณขอให้พวกเราร้องเพลงหัวใจหลักในการชุมนุมครั้งนี้ของคุณกำนัน เตรียมตัวนะฮะ
ยืนเลยครับเชิญครับ
มือขวาเก็บเอาไว้เปล่งเสียงดังๆไปที่บ้านของ
อีปู
เจ๊ขอขอบอกหน่อย
ครับผม
เวลาออกเสียงว่ายิ่งลักษณ์
ทำไมครับ
ไม่ไม่เอาออกไปได้ป่ะ
ทำไมอะครับทำให้ยิ่งลักษณ์ออกไปแล้วยังไงอะครับ
เปลี่ยนเปลี่ยน ออกไปไม่เอา
ต้องเป็นยิ่งลักษณ์ดอกไปเหรอครับ
เฮ้ย หมอ หมอเริ่มมีมุกนะคะ ถ้าดอกไป
ทำไมครับ
หมอที่ชงให้เจ๊ดีแล้ว ดอกไปนี่คือมันมันไม่สุภาพ
ใช่ครับ
ฟังดีนะ
ครับ
ยิ่งรักไม่ต้องออกไป
ต่อไปให้เป็นยิ่งลักษณ์
ยิ่งรักออกดี
ยิ่งลักษณ์ออกดียิ่งลักษณ์อี
ยิ่งรักออก ยิ่งรักออกดี
ยิ่งลักษณ์ออกดี ยิ่งลักษณ์อี
ออกดี ไม่ต้องไปผวนกับอีนี่
เดี๋ยวไม่ผมไม่ผมงงครับคุณลี่ถ้ายิ่งลักษณ์ออกดีก็คือยิ่งลักษณ์อี
ไม่มันไม่สุภาพหรือว่าเขา
แปลว่าอะไรครับ
มันแปลว่า ถ้าคนจีนเขาเรียกว่าหลงท่งอ่ะ ผู้หญิงที่ไม่ดีอ่ะสั่งสอนมากเขา
ครับ
ที่นี่หลงท่ง และคำนี้ไอ้เรื่องจริงซีเรียสไม่ใช่ไม่ใช่มุกนะ คำว่า คนไทยทุกคนจะสงสัยว่าไอ้คำว่าดอกไอ้เนี่ยมาจากไหนมาจากคำจีนว่าหลงท่งและเราเพี้ยนเสียงเป็น
ล็อกทอง
หลงถังหลงถัง
ล็อกทองล็อกทอง
แต่ต่อไปนี้ไม่ต้องออกไปนะออกดีพอ
อ๋อ อ๋อ ยิ่งลักษณ์ออกดี
เอาซ้อมหน่อยหมอซ้อม
ยิ่งลักษณ์ อ่าเดี๋ยวเอาครับ
ต่างนะต่างนะต่างนะ
backstage ครับเดี๋ยวเขียนชื่อนะครับกบฏทุกคนเลยนะฮะตรงนี้นะฮะตั้งแต่ด้านนู้นเลยนะครับ
นี่นี่นี่
เวทีบัตรประชาชนใครพร้อมที่เป็นกบฏบ้างครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ถูกไม่ถูก
อ่า
กบฏเขาเอาไปเรียกคนที่ทรยศต่อแผ่นดินแต่พวกเราไม่เคยทรยศต่อแผ่นดิน
ครับ
เราคือคนมาปราบกบฏ ถ้าใช่ขอนกหวีดเสียงดังหน่อย แล้วอะไรถูกคนเดียว เห็นเป็นผู้ชายแล้วถูก
ไม่ไม่จริงๆแล้วพี่เขาบอกเขากระซิบแล้วบอกว่าอยากสนับสนุนทั้งคู่แต่ว่าสายที่ทำมามันสั้นเกินไปครับ
ของของดิฉันเอาสายสิญจน์แล้วกันนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราร่วมร้องเพลงด้วยกันนะครับ
เพลงนะคะเพลงสู้เข้าไปนะคะ เพลงนี้รู้ใช่ไหมคะไม่ใช่เพลงที่แต่งมาใหม่
ใช่
อันนี้เพลงของสมัย รู้ใช่ไหมลูก
รู้ยังไงครับรู้ยังไงฮะ มาจากไหนครับเพลงนี้
ก็ร้องได้อะค่ะ
รู้แปลว่าร้องได้ เธอฟังข่าวช่องแรงมากเกินไปแล้ว
เออนี่พวกเราขอวิชาการหน่อย อะไรที่ทำให้สื่อ เป็นกลางได้บ้างอ่ะช่วยกันหน่อยได้ป่ะ ช่วยกันหน่อย เราเป็นสื่ออย่างนี้ไม่ได้หรอกถ้าเราไม่ได้ฟรีทีวี หรือสื่อสาธารณะเราเป็นแค่สื่อออนไลน์ช่วยกันคิดหน่อยทำยังไงที่เราเพราะสื่อไม่ได้มีอิทธิพลต่อพวกเรานะเราต่างหากที่จะมีอิทธิพลต่อสื่อ จริงไหมพี่น้อง เพราะตอนนี้เนี่ยเราต้องช่วยกันว่าให้สื่อเนี่ยรายงานความเป็นจริงไม่ต้องเข้าข้างพวกเราขอให้เป็นจริงและเป็นกลาง นะอ้าวเตรียมตัว
มา วันนี้มีเพื่อนๆนักแสดงในวงการนะครับผมเลยหลายนาทีนะครับช่วยกันนะครับ
<laughs>
บอกมือต้อนรับเพื่อนๆครับ
<laughs>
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 ขอบคุณครูลิลลี่ครับขอบคุณครูดาวครับผม และต้อนรับเพื่อนด้วยนะครับวันนี้เพื่อนมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอรายงานแบบประชากรตอนนี้ก่อน ตอนที่แฮปปี้